สวัสดีครับ สมาชิกทอฝันการเกษตรทุกท่านนะครับ จำทำเลทองตรงนี้ได้ไหมครับ ที่ผมเคยนำเสนอ ผม ได้ไป กล่องหนึ่งแล้ว เสร็จแล้วผมเอากล่องใหม่มาใส่ วันนี้ มีผึ้งมาเกาะอยู่หน้ารังนะครับ ก็คงจะเตรียมตัวจะเข้า นะครับ เป็นฝูงใหญ่มากครับ ประชากรเยอะมาก เพราะฉะนั้นทำเลทองตรงนี้ ก็คงได้อีกหลายกล่องนะครับ เดี๋ยวผมจะรอดูปฏิกิริยาของ ผึ้งฝูงนี้ก่อนนะครับ ว่าเขาจะเข้ารังไหม ช่วงนี้ยังไม่อยากรบกวนเขาสักเท่าไหร่นะครับ เป็นฝูงที่ใหญ่มากครับ เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับกับคลิปสั้นๆวันนี้นะครับ